เสียงดังน่ารำคาญชะมัด เฮ้อ วันเกิดยายนั่นสินะ มอบของขวัญซะใหญ่โตเชียว ส่วนฉัน
สวมหมวก นี่สวมหมวก แม่เอาแฟกมาให้แล้วนะสอบผ่านแล้วเหรอ เก่งมาก เก่งมาก
ไม่มีทางซะหรอกความคิดบ้าๆไม่ใช่ปัญหาอะไรที่ต้องหาของขวัญให้ยายนั่นสักหน่อย <laughs> มีของที่คิดว่ายายคุสนาริจะชอบไหม
หืม
ฉันรู้ว่านายได้ยินรีบๆบอกมาเถอะ
อืม เรื่องนี้ฉันคงตอบไม่ได้
กะแล้วเชียว งั้น เจ้ารูเมทของนายไปไหนซะล่ะ
Kaveh เหมือนกำลังสร้างสิ่งประดิษฐ์อยู่กับรุ่นพี่นะ
Meanwhile.
ไอ้นี่มันจะสำเร็จจริงๆเหรอครับรุ่นพี่
แน่นอนสิ ฉันจะประกันเลย และถ้าถึงเวลานั้นน่ะ ทุกคนจะต้องทึ่งกับสิ่งที่เราทำแน่นอน
โอ้ เจ้าพวกนั้น นี่คือว่า
นี่นี่เธอจะไม่เล่นการ์ดกับฉันจริงๆเหรอ
คือว่า
คุยอะไรอยู่หรอ Nilou
เซ Sethos
ไปกันเถอะ เรายังมีซ้อมระบำถึงเย็นเลยไม่ใช่เหรอ
ไม่ ฉันจะไม่ปล่อย Nilou เข้าป่าไปกับนายสองต่อสองหรอก
แล้วนายเป็นใครกัน Cyno ที่จะมาห้ามพวกฉันน่ะ
เฮ้ยสักพักหน่อยไหม
อ่ะก็มาดิ
คุณ Cyno ขอโทษนะคะ
<laughs>
ไหวไหมมหามาตรา
สมมุติ <laughs> ไม่ไม่ใช่ตอนนี้
ฉันแค่มาถามเรื่องของขวัญให้
แน่นอนว่ามีสิ นี่ Blue Eye White Dragon แบบโคตรโหดโคตรแพงโคตรอันตราย ถ้าเอาไปมอบให้แล้วก็บอกเลยว่าอีกฝ่ายจะดีใจจนตัวลอยแน่
เอ่อ ไม่เอาอะ
งานนี่โล อ่ะ
เฮ้อ ต่อไปก็
บอกแล้วใช่ไหมเดย่าว่าเลิกหาเรื่องเขาไปทั่วได้แล้วน่ะ
ขอโทษครับ
ผมไม่เข้าใจอ่ะ มุกไอ้นั่นมันตลกตรงไหนกันวะ
อาจารย์คะอีกฝ้าของทะเล มีมนุษย์อยู่จริงเหรอคะเอ๊ะ
แต่ละคนโอ้ บ้าชะมัดไอ้พวกเย้ มันจะไม่มีใครสักคนเลยใช่ไหมที่เมืองที่เพิ่งผ่านได้เนี่ยคือแบบ อ้าว
หาซื้อของอยู่เหรอ
ว้ายแม่ อะอะ <coughs> เจ้าแม่ค้า
โอ้ยอ่ะโอ้ยอ่ะเหมือนว่าเธอจะอยากหาของขวัญให้เทพแห่งไม้สินะ
นี่เธอรู้ได้ยังไงอะ
<laughs> <laughs> พลังแห่ง connection ยังไงล่ะ
เอาเถอะ ก็ถูกของเธอ
อัลล่ะอัลล่ะ งั้นคุณลูกค้าก็มาถูกร้านแล้วล่ะนะ นี่ไง A Thousand Floating Dream ส่งตรงจากตู้แบนเนอร์
หา
จากร้านโมล่าเอง ราคาประหยัดประหยัดเลยนะจ๊ะ
หนึ่งบ้า ฉันให้ได้แค่ห้าแสน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลดเยอะขนาดนั้น ฉันก็เสียหายกันสิ
สี่แสน
จ้า สองล้าน
เฮ้อ Candace
จ้าจ้าจ้าสี่แสนก็สี่แสนจ้า
อืมอืมอืม หืม
นี่เจ้าผักกาดคือว่า
ตะเกียบตะเกียบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ นี่ให้ฉันเหรอ
ก็เออสิ รู้แล้วก็เก็บไปซะ
ฮิฮิเข้าใจแล้ว ของขวัญวันเกิดสินะ
ของขวัญบ้าบออะไร ก็แค่ทำตามๆคนอื่นดูบ้างแบบที่เธอบอกไง จะได้เลิกเอาเจ้าพวกโหเห็บมาตามสองเส้นสักทีอะ
เอ๋ จะเชื่อให้ก็ได้นะ
เฮ้งั้นฉันไปเลยนะ
เดี๋ยวก่อนสิสมหมวก
อะไรอีก
ขอบคุณนะ
ครับครับ ผอมมากอีดอก
แงมแงมแงม
คิกคิกวันนี้ก็กำไรหน่ออีกแล้วสินะ <laughs> เขาแค่ไม่ใช่ยายนั่นไม่ว่าอะไรก็ขายขึ้นทั้งหมดแหละนะ
สวัสดีค่ะคุณโดริ
อายินเท่ที่สุดเลยน่ะ ไม่มีใครทั้งเท่และน่ารักเท่าอายินแล้ว
ทำต่ออีกโทษดีปะ
เออ ไอสัตว์เดี๋ยวเขารู้กันหมด